มา
มา
ต้องบอกว่านะพอเล่นเอลใช่มากๆใช่ไหมพักสมองมากมาเล่นอันนี้ เล่นแบบเอาฮา
อ๋อเจอเด็กๆบ้างเนี่ย
เจอเด็กๆมัน
เจอเด็กๆบ้าง อ๋อเมื่อกี้เด็กงอแงโอ้แย่เลย
<laughs> เล่นตัวอะไรดีวะ โอ้โห
แต่ละตัว
ลองแทงมาบ้าง แทงมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย
โอเค เอาเลยเหรอ เยอะแยะอยากเล่นอะไรอ่ะ
นั่นเดเล่นอะไรดีวะ
เอออยากเล่นอะไรเอาเลยนะ
เนี่ย
เออ
มีน่า
เออมา
ต้องอย่างนี้
โอ้ยอะไร อะไรเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีน่าเหรอ
เล่นแบบแท้งนะแท้งนะแท้งเต็มสูบเลย
อ๋อเอ้ย อ๋อแทงได้ได้
ไม่กูหมายถึงกู
แทงไหนแทงสองอะ โอ้ยแทงเต็มสูบเลยเต็มสูบ
ใจคอของนี่นะ ได
เอามึงจับมึงจับไม่พอเลย
้ ไปคู่กันปะล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เราไปคู่กันปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน นี่
ได้โซโล่เอง
นะ เออเดี๋ยวกูจะไปเป็นกำลังใจให้เอดีก่อนนะเดี๋ยวเขาน้อยใจ
โอ้ย ไปเป็นกำลังใจให้ดี
กำลัง
ไม่สงสารกูเลย
เออ เอา กูรู้ว่ามึงมีกำลังใจแล้วไงโอ้
จากไหนวะ
คงชิวๆเอดีมันต้องการแบบกำลังใจ
จากใครอ่ะเฮ้ยมอตอสเหรอมอตอสมอตอสเหรอมอตอสมอทอสมอทอสมาเด้มาเด้มาเด้ห้าววะห้าวบวกบวกวะล่ะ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 
จากใจน้อง ขอสัญญา เอ้ ยใจเย็นใจเย็น
บวกวะล่ะโถ
โอ้โหแม่งบวกแต่เวลหนึ่ง
ใครวะอ๋อบนนู้น
ข้างบนเนี่ย ไอ้สัส โอ้กูเหมือนกูมี
เดี๋ยวดูดิ
skill ไว้อะโอ้โห เอเค
เฮ้ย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 
เข้า
มอทอสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นกนี่ของผม
ด้วย skill สอง
นกของผมมอทอส
เอาของผมก็บอกเอ้ย
นกของผม <laughs> เดินไปแย่งนกอย่างเดียวได้นะ
นี่ไงโดน slow หนึ่ง slow สอง เจ็บนะเจ็บนะเอาไงเอาไง
ลาสมาเฉยเยย
attack อะไรโอ้
มันบอกค่าย
อุ้ย stun
มันบอกค่าย
ไม่รู้ attack ค่ายโอ้
ไม่รู
มี skill จับ
้
เฮ้ย you I'm ไม่มี ulti
เอ้ยลาด
I'm no R you know
วาย
โอ้ เสือกโดนด้วย stun โดนอีก เรียบร้อยข้างล่างโดนแล้ว
First Blood ป้อมไหม
กูก็คิดอยู่มึงเนี่ยลาก่อนนะฮะ
Enemy double kill.
กำลังใจจาก ขอเป็นกลางนี่ไงเราเออ
เขามีแต่แบบกำลังใจจากใครหนอขอเป็นเธอ
นี่คือ อีคือ อีคืออีคือการโดนสวนมันเป็นแผน โธ
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ
เออ โอเคว่าได้สองอ่ะมันโธ
นอไม่คิวได้แล้วพูดไอ้สัส
่ ธรรมดา อืมธรรมดา นี่เออโด
ธรรมดาเลยนะ
เออเอามาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเออธรรมดา
เฮ้ย เพื่อนกูเจอแบลลี่อาเลนว่ะ
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เห็นแป๊บเห็นหน้ามันแป๊บๆอยู่แถวเนี้ย
โอ้มันอาจจะมาเซอร์ไพรส์มึงก็ได้
อ๋อเหรอ
โอ้ยเย็ดเคเยอะชิบหายถอย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย นี่
จับว่างไว้
สบายละ สบายกูละฟาร์มยาวๆแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะเพื่อน
เออโอ้โหสามตัวเย็ดเค AD อย่างอ้าวเลย AD
ปั๊บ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 
ใจเย็นใจเย็น AD แหมเราก็รับหน้าเยอะเราอะ แหม เราไม่เกรงใจ ฝั่งนู้นเลยอะ
มันถามอะไรเกรงใจทำไม
ข้างบนอย่างเยอะก็เอาเต็มที่เลยอะ ข้างบนหมดเลยข้างบนหมดเลยอะ
มันหายแล้วไงมันหายแล้วมันหายแล้วเดี๋ยวมันมา
โอ้โหมันคงไม่เดินเร็วขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย เออ มันไม่ได้ออกรองเท้าสองอันมันเดินไม่เร็วเชื่อกูดิ
โถ ถ้ามึงออกรองเท้าสองอันเนี่ยจะด่าก่อนเลย
โอ้โหมันเป็นเทคนิคเว้ยไม่รู้เหรอออกรองเท้าสองอันมันจะได้แบบเดินไวๆไง
ช่วยได้เหรอวะ
โอ้
อ๋อมีขาสองข้างใช่ไหม
เออใช่เอ้ามึงมีขาข้างเดียวเหรอเฮีย
โอ้ยกูเลือกกดซาวไม่ถูกเลยเพื่อนเอ้ย
อุ้ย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  โอ้โหแอตแทกระยะไกลโอ้โจมตีใครอ่ะ
Attack อีกแล้ว attack อีกแล้ว attack อีกแล้ว เพื่อนอย่าลืม attack นะเว้ย
An enemy
บวกกันอีกแล้วว่าบน
ได้ได้เออ เออดิยุคเก่าแล้วแหละ
เราน่าจะล้าสมัยเลย เฮ้ยไอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
ดึงผิดทาง
เอง เนี่ย ไม่เข้า มา
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 ยังไงยังไงโอ้โหเว้ยไป
ไม่ตายเว้ย
ยังไง เออเนาะไม่ตายว่ะเฮ้ยเอามาได้
เฮ้ย เป็นไงล่ะ อ่ะเพื่อนกูมาละ
เอ้ยเออมันว้ามันว้ามันล่อมันล่อ
กูมาละ
มันล่อมันล่อเฮ้ย
เฮ้ยสโลว์ ฮัลโหลเทวนาถ โอ้ยอ่ะ double kill
ปัง
เอาไม่โดน <laughs> เขินเลย เขินเลย เฮ้ย เฮ้ย
Vengeance comes for you.
เฮ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ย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  เอาไว้ เอาไว้บวกกันดีแล้วเว้ยโอ้ขยันกันจังวะ
An ally has been defeated. Embrace death!
โอ้ย โอ้ย เพื่อน <laughs>
Your team has destroyed
เอ้ยเงียบแล้วเหรอ
เออ
ยังไงสิ
ว่าหลุดจริงด้วย
หลุด
Discord หลุดจริงด้วยว่าไอ้เหี้ยเห็นแม่งเงียบไอ้สัส
โอ
อะไรเงี้ย
้เพื่อน
เหงาเลยไอ้เหี้ย
เหงาเลย อยู่ก็เงียบ เมื่อไหร่บอลจะได้คอมเนี่ย โอ้โห เรารอที่จะเล่นบอล เอ้ย เล่นแอลกับบอล เล่นบอลอะไรวะ
ฮะเล่นบอลเลยนะ ฮะ
<laughs> ฟีฟ่า ฟีฟ่า เล่นฟีฟ่า
นั่นน่ะ
แหม The Fat ป่ะ
นั่นน่ะ ก็ตอบสักที
โอ้โหตาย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 
วัน ล่อวันล่อวันล่อ
เฮ้ย
เรียบร้อย มึงเห็นเลยใช่ไหมเมื่อกี้เฮียมึงเห็นใช่ไหม
เฮ้ย
มันคือ damage เพื่อนมันเองเอ้ยเป็นไงล่ะโอ้เพื่อนฆ่าเพื่อน
เฮ้ย นี่ไปกูขำไม่ได้ดูนะมึงดูเลือดกูสิ
นี่มัน โอ้ตักอะไรกับมึงเนี่ย
มึงเลือดต่างแล้วมึงเลือดมันเกินครึ่งหลอดอีก
Your team has destroyed a tower.
มันได้ป้อมว่ะเอ้ยได้แบบงงๆเฮ้ยกูจับ
เนี่ยเป็นไงดูเลือดกูสิกูรอดไปได้ไงวะ
เฮ้ย รับเคราะห์รับเคราะห์เลย
โอเคได้ตันเวทแหละเอาสะท้อนดีกว่า เอามานี่มานี่มานี่
ใช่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 
เอา อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นกันบ้านอยู่ใจเย็น
มาทำอะไรเราอ่ะ
กูกันบ้านอยู่ใจเย็น ไอ้ยกูกำลังไปกู
An ally has been defeated.
โอ้ยได้ แล้วต้องกดเข้าไปแล้ว อะไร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 กูเอาหลังวงเอ้ยเอาดิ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 
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย
เอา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 ยังไงตายนะตายนะยังไงเอาเอา
ไม่ให้ไปได้ไหมไม่ให้ไปได้ไหม
เอาเอา เอาเอา
<laughs> อันตีซะ
เอา เมื่อกี้เมื่อกี้เดอะแฟตหนีใช่ไหมแล้วก็ตายเหรอ
เออ
อะไรวะไอ้ เหี้ย
triple kill ไปละ
โอ้
quad kill อ่ะ
ควอดแล้วนะ โอ้โหเกือบเมกาไอ้อะ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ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 ทำอะไรเพื่อน
กูยังไม่แข็งแรงขนาดนั้นเนี่ย
ยังไม่แข็งแรงเหรอ ถ้ามึงไม่แข็งแรงแล้วกูนี่ขนมมันเนี่ยนิ่มจ้ะ
เออ
<laughs> นิ่มจัดเลย
ขนมก็มาวะ
Vengeance comes for you.
โอ้ทำไมขนมขบเคี้ยวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอออย่างนิ่มเลย ทำ damage ไปนะ
เฮ้ยเหมือนมันจะมาว่ะ
ทำ damage ไปนะ
เหมือนจะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะมาว่ะ
ไปช่วยเพื่อนอ่ะ ไปช่วยเพื่อนอ่ะ
เออดิ
มันเข้าทางไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เอ้ยเกือบโดนล้านไอ้เหี้ย
We should do this more often.
อ่ะ กูไม่เห็นตัวเมื่อกี้ <laughs> ก็งงตีอะไรกันวะ
ก็
มันมองไม่เห็นไงเมื่อกี้มันมองไม่เห็นมาก่อน
ตี ตี ตีมังกรเล็กกันอยู่ไอ้เหี้ย
ประเด็นคือกูเห็นมึงตีอากาศกันเว้ยแล้วพอมังกรตายเอ้ามีมังกรด้วยวะ
เย่เย่เราเย่เรายืนมอง โอ
กูเห็นตีอากาศกันอยู่อะ
้ เอาโวยก็แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้เพื่อนโดนก็เลยเข้าไปช่วย
อ๋อให้กูอ้อมหลังอยู่เต็มตัวเต็มตัว
ได้ attack แล้ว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 
เออ
attack เข้ามาให้หมด
เออยังไงยังไง
มาอยู่กับกูนี่มา อยู่กับกูนี่
You are unworthy.
เออยิงกูจังเลย
นี่ไงแตก
Your team has destroyed a tower.
อืม ยังไงอะยังไงอะเอดีมึงโดนแล้วอะเออโดนสโลว์ด้วยเอาเอายังไง
เอ้า โอ้ย
Defeated.
โอ้ยไอ้
เฮ้ยมา
ได้โย
มา
ได
มา
้
มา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  อะไร เฮ้ยเหนื่อย เอออีกแล้วอีกแล้ว
ปอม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 ได้ปอมได้
Your team has destroyed a tower.
เออ
มันจะเกิดกันยังวะ
ยังอีก5 วิตัวหนึ่งจะเกิดแทงมันจะเกิด
อ๋อ ถอยเอาดีกว่า
ถอยเลย อ้าเยอะเยอะ
An ally has been defeated.
รีทริกรีทริกโอ้ เยอะเกินนะ
อ้าว เรารอดกันมาได้ไงวะ
ไม่รู้กูแค่มึงกับกูอะที่รอดอะ
<laughs>
<laughs> มีแค่มึงกับกูอะไรที่รอด มีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยตัวที่เหลือตายหมดเลยอะ
เมื่อกี้ว่าเอ้ยเหมือนกูเดินเข้าไปในวงกันเลยนะเว้ยแบบห้าตัวเฮ้ยกูรอดกลับมาได้ไงวะ
Vengeance comes for you.
มีแค่มึงกับกูเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยที่รอดอะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเออโอ้
เฮ้ยโอ้
เออนั่นแหละจำเออ
ค นหลง
You are unworthy.
โดน damage เพื่อนมึงอะ เจ็บนะ
เออ
เรียบร้อย
สะท้อนตาย
เหี้ย damage เพื่อนมึงทั้งนั้น <laughs> damage เพื่อนมึงทั้งนั้นอะเอาเดี๋ยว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 เอาตีตีกูตีกูตีกูเออนั่นแหละนั่นแหละ
วันนี้วันนี้มาตีกูนี่มาตีกูนี่ตีกูนี่
ตีกูเออนั่นแหละบังบังไอ้เหี้ยโอ้โถ
แม่ กูชอบจังเลยที่เทวนาแม่งยิงกูแล้วสะท้อนตาย
เฮ้ยโอ้ที่ยากชอบเลย
วันนี้วันนี้วันนี้ The Flash นะ The Flash นะมึงวันนี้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 
นี่ไงเดอะแฟต ยังไงยังไง มึงกับกูยังไง
มานี่มานี่มากูนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
The Flash เหรอ The Flash The Flash The Flash
แทงกับแทงไอ้เหี้ยเอาไงอะเออเออเออมึงกับกูรอดอีกแล้วไอ้เหี้ย
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้เมื่อกี้สะใจมากเลยเทวดาเหลือนิดนึงแล้วมันยิงมันหันมายิงกูอะ
เออมังกรก็ได้นะ โดนจับก่อนไงตอนแรกไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมันก็โดน damage เพื่อนตัวเองไงรัวๆเลยมึงงงเลย
มันขยันปล่อยมังกรที่บ้านเนาะว่าไหม
ตลก
นี่ไอตัวเนี้ย เอ้า
ก็แบบตาตันเลยโดนเสียแล้วนะ
ยิงมาเฉย เปิดน้ำเอ้า มานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไปถึงเพื่อน
เอาเวทตีใหญ่เลยไม่รู้เรื่องเลยเอา
ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องรับเองรับเองรับด้วยอยู่ด้วยเพื่อน
จริงวะเนี่ย เออเอออยู่ด้วยอยู่ด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละนานๆนานๆ
มานี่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 
ผม
เอกรับเอง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยถอยไปถอยไปเดี๋ยวกูรับเองเออนั่นแหละถอยไปนั่นแหละโธ่ผัดกันผัดกัน
ไอ้เลื่อนกูลีแล้วเลื่อนกูลีแล้วเลื่อนกูลีแล้ว
ดีดีดี เอ้ยอย่าเอาเพื่อนเราอย่าไม่เอาไม่เอาเพื่อนเรา
ออกมาดิออกมาดิ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
เออนั่นแหละ
จบไปแล้วสงสารมัน
อย่า ไอ้เหี้ยสองคนยืนอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์ตีไม่เข้าไอ้เหี้ย
โอ้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันไม่รู้จะตีใครเลย สติ๊กเกอร์ลายไอศกรีมเป็นสติ๊กเกอร์ที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใสของเจ้าตัวไอศกรีมโคนสีฟ้า เพื่อนๆสามารถไปซื้อหาและดาวน์โหลดกันได้แล้วที่ในร้านค้าสติ๊กเกอร์ของไลน์นะครับ
เอออยู่ด้วยอยู่ด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละนานๆนานๆผม
มานี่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  เอกรับเอง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยถอยไปถอยไปเดี๋ยวกูรับเองเออนั่นแหละถอยไปนั่นแหละโธ่ผัดกันผัดกัน
ไอเลื่อน